เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับแปลงนี้บ้านสภาพใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 900,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้มเลยครับ บ้านเจ้าของสร้างเองนะครับ มีรั้วรอบขอบชิด ไม่ใช่บ้านจัดสรรครับ ตัวบ้านนะครับมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว บนเนื้อที่56ตารางวาครับจอดรถได้หลายคันเลยครับ มีพื้นที่เหลือๆ หน้าบ้านหันทางทิศใต้ครับ รับลมโชยเย็นๆนะครับห่างถนนสาย201เพียงแค่ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างถนนสายหลักในหมู่บ้าน100เมตรครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อนครับ ตัวบ้านสภาพใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย บ้านทรงโมเดิร์น ห้องโถงกว้างขวาง กระเบื้องแกรนิโต้ครับก่อฉาบติดฝ้าอย่างดี ภายในห้องสวยงามสภาพเหมือนใหม่เลยครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยราคาถูกก็จะซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่พิกัดบ้านหนองนาแซงครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ ใกล้ร้านค้า อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ขายเพียง 900,000 บาทเท่านั้นเอง พร้อมโอนให้ด้วยนะครับ ซื้อสดลดได้ด้วย ทำเลดี น้ำไม่ท่วมครับตรงนี้ มีพื้นที่เหลือหน้าบ้านอีกเพียบเลยครับ เอาไว้ปลูกพืชผักปลูกผลไม้ทานได้เลย ทำ ที่จอดรถหรือสร้างบ้านเพิ่มได้อีกหลังเลยครับตรงนี้ครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ